สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้อยู่กับช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel จ้า สวัสดีจ้าน้องฝนจ้า
สวัสดีค่ะ แม่นุชค่ะ
สวัสดีจ้าน้องเฟิร์นจ้ะ
สวัสดีครับว่าช็อกโกแลตครับ
สวัสดีครับพ่อเยี่ยมไอดอลหลังครัวมื้อนี้พ่อเยี่ยมผ้าขอบครัว มากิน
วันครอบครัว
บ้านครอบครัว
<laughs> ผ่านมาแล้ว
<laughs> มากินอยู่ไอ้ ริม
ริมผาพา
ผาผ้านี่แม่น้ำเมืองดีครับผาผ้า
นี่แม่ลูกไส้หลาเฮาแม่
ผาผ้าอยู่
แม่มึง
บ้านนี้ครับเนี่ย ดีพ่อลูกอยู่จังสิ
ดีครับ
เออสุดยอดเลย อันนี้ เออ โอ้
อ่ะจัดเลยวะนี่
เอา เดี๋ยวเบาดูเนาะลูกเนาะเอาแม่เตรียมขวดเลย แล้วพอกระเท
มาเมสิเทเออเมสิตะกวดเอง
อืม
โอ้พี่น้อง
เออว่าเห็นนี่น้ำลายเหนียเลย
มื้อนี้ ตำซั่วหมึกเนาะค่ะ อืม ตาแซ่บค่ะพี่น้อง
เอามาลูก เอามาแม่มา
เอาแม่
โอเค
โอเค
อืม
มาพี่น้อง สู่ผู้สู่คนครับมากินน้ำกัน บ่ว่าแต่ทางไก่ทางไก่ ผู้สาวโรงงานผู้บ่าวโรงงานมากินเขาเอิ่นตำหยังลูกตำหมึก
ตำซั่วหมึก
ตำซั่วหมึกเด้
จ้ะ
โอ้บักหลาเคยกินบ่
บอกครับ
นั่นนี่ล่ะสูตรพี่เฟิร์น
มาจัดเลย
มาพี่น้อง
ผักแก้วเนาะพี่น้องมีบักเขือ
พ่อไอ้พ่อบ้านแม่บ้านมากินน้ำกันมาพี่น้องทางเล่าวเฮา จัดเลยจัดเลยลูก เอาหลายๆเลยลูกโอ้ย
ตักให้ว่าแน่เด้อ
ต้องสีเนาะ
พี่น้อง
เออ มึงสิบอก
อืม
รู้แต่ไหนหนัก เราไม่มึงบอก
อ่ะว่า
อืม
อย่ามาหวด อืม
ได้ปะลูก
อ่ะครับ
รู้แต่ไหนหนักแต่เพื่อนมึงอ่ะ
อืม แซ่บมาเด้อค่ะพี่น้องทางไกลทางไกลทุกผู้ทุก
รู้แต่ไหนหนักไหนบอกคนนึง
ไข่ปลาหมึก
คนเนาะจ้ะมาเด้อ ฟังไทยฟังลาวต่างประเทศเนาะค่ะมาเด้อค่ะมาเด้อ
บ่มีอย่างบอกพี่น้อง
อืม
สุดใจหนาครับโอ้ย
จ้ะ
ฝีมือ เริ่มแล้วครับเนี่ย เริ่ม เขาที่เขาทางแล้วโอ้โห ยั่วๆเลยพี่น้องเอ้ยมึง รสชาติได้ พอดีเลยครับ
ผักเจียวกันหลายเนาะพ่อมีบักเขือมีกะหล่ำ ผักกาดสลัด แคบหมูจ้ะ
สวนขั้วเก่านะแม่เนาะ
จ้ะ
มือความหัก ผ่านมาแล้ว แต่พอเยี่ยมมาจัด ที่หลังโอ้
ไปเที่ยว
กินได้หลายเด้อลูกกินได้หลาย ว่าตอกได้หลายลูก
อืม
อู้มา
แบบ
พ่อบ้านแม่บ้านเนาะ
จับบ่หลก มาหอมมึงมาลูกอ่ะ กินข้าวมีไงลูก เอาพออ่ะ พอ
ครับผม
แม่อยากพอบ่หอด
ฮอดฮอด สูตรใหม่เด้อพี่น้องบัน ห่อปลาหมึกเป็นตัวห่อกับสลัดกับผักนี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง ห่อเข้าไป เขาเอิ้นเมียง
โอ้ย
เมียงปลาหมึก
ข้าวโมโอ
ทำโอโอครับมา
ตาสวด
สู่ผู้สู่คนครับ เมียงปลาหมึก โอโอ
สมอยากกันตัวนี้ พอ เดี๋ยวหยวกกินหลายคนแสบค่ะพี่น้อง
แม่ขนมจีนล่ะ ว่า เมื่อแล้วนะแม่
บ่มีหม่องบอกเอ้ยพี่น้องเอ้ย รุดเสนาดที่ดีครับ แต่พ่อฝน
แซ่บอ่ะ
ไอ้ย่าให้พ่อมั้งนะ เอาแต่แซ่บไอ้ย่านด้วย
เผ็ด
ไอ้ย่ามั้งลูก
เผ็ดอยู่พอ
ว่าไอ้ย่ามั้ง
ไอ้ยะ
เฮ้ย
ลูกใต้หลาลูกอ่ะ
นี่
ลูกใต้หลาแม่นุชแม่ใครดีวะ
กินอะไรลูกกินอะไร
เป็นได้ไปเที่ยวมวนบ่ลูก
ม่วนครับ
โอ้ได้ขึ้นนี่ยังก่อเขาเอิ้น
ยัง
ลูกกิ้งวะเต้
บ่บ้านผี
เอาแม่ลูกกิ้งลูกกิ้ง
โอ้นั่นโคตรพ่อโคตรแม่ลูกกิ้ง ซ้ำตึกกี่สันลูก ที่บักลาบอกกันลูกไหม ซ้ำตึกกี่สัน
20ครับ
20ป้า บ่กล้าขึ้นครับว่าไปเล่นบ้านผีสิงก็ ไปด่าผีดิ <laughs> ผีฉีดน้ำใส่ไปด่าผี
เนี่ยเขาพาลูกพาหลานพาครอบครัวไปเที่ยว
ก็มาถือกักตัวเบิด
เฮียทั้งไงมา เฮีย ไปหาเที่ยวต่อ
ให้มาก่อน
เฮียติดธุระ ทายอัน งานเขาทั้งแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ได้เฮียบอกว่าให้กลับมาก่อนนะครับ ได้กลับมา มาครับมา นี่ผู้บ่าวโรงงานผู้สาวโรงงาน เลิกเที่ยงนี่จัดเลยนะครับตำปลาหมึกตำซั่วปลาหมึกเฮ็ดให้เขาตำคือพ่อเยี่ยมเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยครับ สุดใส่ไหนหนาดเลย พี่น้อง ไอ้ยะ เนี่ย
เรามีเสียง
แซ่บดีนะลูกเนาะ
อืม
เพราะว่า จัดเลยลูกจัดเลย
มึงไงตังให้
มันได้รสชาติเนาะแม่เนาะ
จ้ะครับ
มีว่า โอ้
ตากล่องหอใจเนาะตากล่อง
ตากล้องเห็น ครับกินพยายามตากล้องอยู่บ่ได้ครับ
แซ่บค่ะพี่น้อง มือนี่พลอยดีเนาะพ่อเนาะ
บ่มีหม่องบอกเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
แม่บ่เมื่อยหยังดอกพ่อแม่เมื่อยรถอย่างเดียว
แซ่บแซ่บแซ่บ พักพัก
การเดินทาง
พักบ่แม่พักบ่
แม่ไม่อยู่จ้ะ
ฝนเอาพักบ่ลูก กินกะหล่ำหลายๆลูก กินกะหล่ำก็หลายๆก็ได้ขาวดิลูกว่าจัดเลยลูก ถ้าบักลาขาวนี่กะหล่ำก็ขายดีเลย กินกะหล่ำขาวนี่ มันเป็นรสชาติที่แซ่บที่สุดเลย
อืม
โอ้จัดเข้าไปลูก
อืม
สุดยอดเลยมาลูกสุดเสน่ห์หนาดบ่ลูก จังสี่ได้ไหม
<laughs>
กินกิน
ผู้ใหญ่ก็มูแต่แม่คือแนมบ่เห็น
ลูกไส้หลาพอเยี่ยมครับ มาอยู่ไข่ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนเราเดี๋ยวก็ให้ ป้าไหนเป็นนักร้อง
<laughs>
แข่งแรปมันวะ
ไม่ใช่โกโกวา
เอ้ยแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย ยั่วๆเลยเนาะนี่ มึงพี่น้องมึง มันได้รสชาติไหมครับ มึงพี่น้องเขาก็ม้วนเข้ากันบัน
อืม
พันจังซี่ครับนี่ มึงพี่น้องมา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 
แซ่บบ่
สุดใส่หนาเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่ว่า
แซ่บครับ
มันได้ทุกรสชาติ
โอ้เส้นยางยาวพี่น้อง บ่ได้ตัดเนาะจ้ะ อืม
พี่น้องมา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 
โอเค
อืม แซ่บอยู่พี่น้อง
อืมได้ตังค์
เดี๋ยวขอจิ้มกับปุ้นก่อน
รสชาติมันอยู่หม่องปลาหมึกครับกับอันเส้นกระปุ่นมันเข้ากันเลย
แม่มักข้าวปุ้น
บ่มีหม่องบอกเลยครับสุดใส่ในหนาดเลยพี่น้อง โอ้ยแซ่บเด้อจังไดพี่น้องต่างประเทศเฮา
บ่มึง
มากินซั่วปลาหมึก
กินแล้ว
แซ่บนะพ่อ
พอถือกันหกเจ็ดหนวดรู้สึกว่าตึงเหรอ
ใบ้หวยนะพ่อนี่
อิ่มแล้วพออิ่มแล้วบอกเพิ่นนะลูกอิ่มไป
รอว่าก่อน
เอาว่ากินลูกโอ้สุดยอดแล้วครับ อิ่มแล้วบัด
อิ่มไป
เอาบอกเพิ่นลูก
พ่อเอาน้ำ
บ่ลูกแม่
บ่รู้จากคุณพ่อ
เอาบอกเพิ่นลูก
เพิ่น
ว่าตัว
เอาบอกเพิ่นมั้งลูก
แขกรับเชิญเนาะ
เออแขกรับเชิญ ครับผมถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดค่ายนะครับเนาะว่าจาใดที่พ่อเยี่ยมกับครอบครัวที่บ่ดีก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ครอบครัวพ่อเยี่ยม ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไอ้ยะ
เนี่ย